ก็สวัสดีกันนะครับ วันนี้ผมวอลเลสนะครับ วันนี้เราเล่นแวนครับแวนฮีโร่ต้นเกมนะ เป็นเลนแครี่ นี่นะคอร์ก็เข้าไปบวก โอ้โห เยอะเกินนะ เราถอยก่อน โห4ตัวเลยนะ ยังเยอะ เคซี่เพิ่งมานะ เราเข้าไม่ได้หรอก อะไรอะแวนโหตั้ง4ตัวใครจะเข้า
ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
โอ้ย มาโดนแน่โดน เก็บไปหนึ่ง จากการเราตายไปแล้ว เทลเข้าป้อมแล้วนะ
ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
หลัดมาแล้วฟิกเกอร์แต่ก็ยังโดนอันตีอยู่ดี เกือบตายดูรอดได้ไงเนี่ยกลับบ้านแป๊บ แรงนะแรงระวังไว้ก่อน
ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
นาคอส ไปเลยเข้าไปรับเลย ทำมาหลัดรับแบบเดียวแล้วก็ออก รีบไปช่วยเพื่อนกันเลย เพื่อนเอาไว้แล้วนะเอาคีนแล้วกัน
โจมตี เทวนัส
เสียงดักอยู่นะ ไอ้ดึง ยังไม่โดนนะนาคอสเอาแดงนะ ตามนาคอสไปดีกว่า ไม่ต้องแล้วนะนาคอสเก็บแล้ว เราจะหนีแล้วกัน โอ้โอ้เพื่อนเดินคลิปไม่เป็นไร มาหลัดกระโดดมา กระโดดมาทำไมกระโดดมาทำไม แล้วแกกระโดดอะไรน่ะไม่เป็นไร อุ้ยอุ้ยเพนมาเพนมา เออ เอาใหม่เอาใหม่ โอ้กระโดดมาเพียบเลย
ต้องการกำลังเสริม
เทวนัทอยู่บนคนเดียวนะ คนอื่นอยู่ไหนไม่รู้
จงสู้
โอ้โหอยู่ตรงกลางนั่นไง อิซี่ตายเลย แล้วเสียงเป็นอะไรวะเนี่ย เสียงเกมเป็นอะไรไม่รู้ นี่ดึงเทวนะ ผมมาช่วยอยู่นะ ช่วยอยู่พยายามแล้วแต่เพนมันก็โดดเข้ามาเมื่อกี้
ต้องการกำลังเสริม
ฟาเลนมาฟาเลน ลำไม่โดนครับปันดอกไม่โดน ยังงำอยู่ ดอกไม่ฆ่าตาย ทำไมโหเล่นบนทำไมมาเยอะขนาดนี้วะเนี่ย เมื่อมาเยอะแยะเลยบนอ่ะ เรามีกันแค่สองหน่อ มาสี่คนเนี่ย ไหนอะเอาใหม่นะเรา หาตังค์ก่อนนะ รอทารอนก่อน ดีดีมาหลอดมา แกจะดึงไหมแกดึงไหมมา วานกเลย โอ้ยคนส่งกันระเบิดมาอีกแล้ว ไอ้กิ๊กกี้ไอ้กี้เอ้ย
จงสู้อย่างชาญฉลาด
แกก็ออกของหาวิ่งนะเน้นวิ่งเลย เดินมาลาดป่าไปหนึ่ง ดึงคีบอีกแล้วจังหวะนี้
เคลียร์เลนก่อน
วันนี้ก็โยนระเบิดไปจังเลยเดี๋ยวคิซี่ รอนาคอนะพอเลยเราก็ตามไปแล้ว เพื่อนกลับมาเลยนะเหลือเรา ทีนี้เธออยู่บนนะ สองหน่อตรงกลางน่าจะเดินขึ้นมานะ พยายามพีคลิปก่อน มาหลอดมาแล้วนะ ดึงไม่โดนนะ ดูด แล้วฟิกเกอร์ดูดครับจังหวะนี้ แล้วก็มาตายแล้วก็ตายได้มาหลับมาตัวหนึ่ง นาคอสยังอยู่นะนาคอสก็โดดติดหิน นาคอสก็โดดเข้าไปทำไมแล้วคิซี่ตายนะ พอเล่นกับเยน่าตีนะ แล้วก็ได้ด้วยเราไม่ต้องไปแล้ว มากันกลางก่อนขีบเข้าแล้ว กันมันม่วงมันม่วงนี่โยนระเบิดไปแล้ว ไม่ไหวแล้วต้องออกกันไว้ก่อนแล้ว เพราะนั้นเดินต่อรัวๆนะเอาเพลงกับเมดอีกนะ กลับไปช่วยกลางก่อน เพลงเราไม่อยู่น่าจะกันไม่ได้นะ โอ้เพลงมาด้วยกันไม่ได้เอาก่อน แล้วโยนระเบิดไปก็โคดาเลยยังเลย เฮ้ยเพนโดดมานะ โอ้เดินไปนะ
โจมตี
รอไปก่อนต้องเอาของก่อนนะ
อิกกี้
ต้องออกตั้งไม่ตั้งไม่เพื่อนตั้งไม่ก่อน
จงสู้อย่างชาญฉลาด
แต่ไม่ไหวจริง เอาขอกระโดดเข้าไปแล้ว นี่สตาร์ทมาก่อนตีต่อไปมาหลอดอย่าไปกลัว เอาเพลงกระโดดเข้ามานาคอนะเราเคคีดีกว่า อยู่เทว มาไปดีกว่าไม่อยู่แล้ว ไม่ต้องเสียป้อมบนไปนะ เทวยังอยู่นะข้างบน มีเยอะจังหวะนี้เยอะ ระเบิดแกกตายไปแล้วแล้วมันหลอดยังไงมันหลอดนะ มันหลอดกดล้างนะ พอเลยเรามาอยู่ต้องไปช่วยกัน มาแล้วมาแล้วตี ได้อยู่ แลกกันแลกกันมาหนึ่งหนึ่งมาไปไหนไปไหน ไปไหนนี่อุ้ยเราเกือบตาย แพงงั้นเนี่ยต้องรีบขึ้นตามไม่เลย เขาปล่อยของเงินบนนะ เพนอยู่ล่างเพนมาโผล่ล่างมาทำอะไรข้างล่างนะ มาเพนพุ่งมาเอาพุ่งไปไหนอะ ผมไม่ได้มา ไปดูแล้วกระโดดไปดูแล้ว เพนอะไรอ๋อเอานาคอสอยู่นะ
จงสู้อย่างชาญฉลาด
นี่ นาคอสเจ็บหนัก เคลียร์ก่อน เอาเล่นเคลียร์บนอยู่นะนาคอสก็กลับแต่มองไว้ก่อน นี่ โบเคนนะโบเคนแฟนโบเคนนี่โหดมาก มีคนไหมมีคนไหม แก๊ก ตีกันอยู่นะ แก๊กตีกันมาหลอดแล้วมาหลอดกระโดด เฮ้ยดึงโดน เยี่ยม มาหลอดป่าจังเลยเฮ้ยมาหลอดตายตายมาหลอดตายอีกี้ยังไง โอ้ยแรงแรง แล้วแก๊กเราเดินเข้าไปให้ไปยิงเลยนะ เขาพยายามที่จะดึงนะ แต่โซ่เขาก็โดนเนื้อไปด้วยแหละ สวัสดีนะคอสแล้วไม่เคยเห็นคนว้ากลับบ้านเหรอออกไก่พามเพิ่มอีกชิ้นนี้ก็น่าจะดีนะ แต่ชิ้นเดียวก็น่าจะพออยู่ ไม่เป็นไรออก2ชิ้นไปเลยแทนดับแดงไว้ นาคอสเราตายแล้วเอากันล่างก่อนนะเดี๋ยวคีมันจะเข้า แล้วเราไม่รวมกับเพื่อนนะ เฮ้ยเพนเข้าฟอร์เรนเรานะ คิดซี่เราโดนนะคิดซี่เราแตก
จงสู้อย่างชาญฉลาด
แต่ว่า ฟอร์เรนลำเพนได้ ก็ถือว่าโอเคนะ2 แลก 1 ทีนี้มีคนอยู่ไหมแก๊กดึงไม่โดนใครนะ มังกรไม่มีใครตีนะ
แกไม่รอดแน่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ มาจากไหนกันเนี่ย เราต้องดันบ้านนะเรายังไม่ได้บ้านสักป้อมเลยนะ เรา16-24นะตามหนักเลย เพนตายนะเพนห้าวเพนตาย นี่มาของส่วนอะไรก็ได้ดันบ้าน แต่ว่ากลางเราแต่งก็นะไงมาหลอดมาดี ทักทายกันอีกแล้ว เฮ้ยมาหลอดเดินมานะ แต่แกก็ตายไม่เป็นไร อะไรอะไรไม่ต้องมาลำผมออกไป เถอะ เขาถ่ายไปแล้วเอาเทลดูนะเขาเก็บไป ขี้กลางก่อนไป กลางมันไปคลิปใหญ่แล้ว เราปล่อยให้มังกรเขียนนะมันก็ได้เงินทั้งทีมนะ นี่อะไรเนี่ยใครไปชาร์จอะไรแถวนี้ ไอ้กี้เอากี้ไปไหนโอ้ไปดีกว่าแรง ไอเรามีทารอนเดือดเล่นนิดหน่อยนะ
จงสู้อย่างชาญฉลาด
นาคอเจ็บด้วย ไม่เพนมาเราไปดีกว่า เราอยู่คนเดียวแล้ว เราไปเคลียร์ล่างดีกว่าด้านล่าง
Solo queue
แต่เขาก็ไม่ฟาร์มนะ มันหลอดโผล่อยู่ตรงพุ่มไม้พุ่มตรงแก๊กนะ ตีเทลมานะ เราไปดีกว่าเราไม่รู้นะเพราะป่ามังกรอยู่เราไปเถอะ กลับบ้านดีกว่าแล้วข้างบนบวกกันนะ แต่แครี่สองหน่ออยู่ข้างล่างนะ ไม่มีแครี่นะตีกันเลย ก็เล่นเก็บไปอีก แล้วแก๊กดึงเทลได้นะทีมก็คือนาคอส เราต้องรีบดันป้อมสวนนะตอนนี้ เราเป็นแหวนเราตีแรงอยู่ ตีแรงตีเร็วตีไว ในเย็นหน้า ดึงโดนนะ ไอเอาตายเอาตาย เหมือนมันต้องจบได้แล้วแหละ ขี่มาเอาคลิป เฮ้ยเอาครับเอาป้อมนี่ไม่ได้เอาคลิปแล้วก็จบนะ เป็นชัยชนะของทีมเราอีกแล้ว เป็นคอน47 ดาว MVP เป็นของเรานั่นเอง เราฆ่าไป8 คนนะ แล้วก็ตายไป4เป็นที่3นะ ทุกคน อย่าลืม Subscribe ช่องเราด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับพวกเรา